สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะนำสูตรพิเศษอีกสูตรหนึ่ง ผมว่ามันอาจจะเป็นสูตรพิเศษ สำหรับทุกๆท่านก็ได้ เพราะว่าสูตรนี้ผม เป็นการนำตัวเลขเพื่อค้นหาเลขหน้าสามตัวสองครั้งแล้วก็เลขท้ายสามตัวสองครั้งเพราะเราก็ยังหาจุดนี้ไม่เจอ ก็คำนวณหลายๆสูตรแล้วก็มามั่งไม่มามั่งมั่ง บังเอิญว่าคำนวณแล้ว มาได้ เจอสูตรสูตรนี้ครับ ได้เลขสองตัวล่างอีก หาอีกสูตรก็ไม่ได้อีกสูตรหนึ่งผมจะให้ท่านดูครับ ว่าได้สองตัวล่างแบบไหน ผมจะใช้เลขสองงวดครับเพื่อคำนวณหา เป็นการคำนวณหาเลขหน้ากับเลขท้ายครับแต่ว่ามาได้เลขสองตัวล่างได้แบบไหนเดี๋ยวมาดูครับ ผมจะเริ่มจากงวดวันที่หนึ่งตุลาแล้วก็สิบหกกันยาเพราะว่าสิบหกกันยาแล้วก็ต้องหนึ่งตุลาแต่เราจะเอาหนึ่งตุลาขึ้นก่อน แล้วก็จะก็จะได้เอามาย้อนงวด ก็เอาเอาเลขหน้าสามตัวนะครับของรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นแปดเจ็ดหก ให้ท่านดูนะครับแปดเจ็ด หก แล้วก็ย้อนงวดก็คือศูนย์เจ็ดสี่ เดี๋ยวท่านดูครับ ว่าจะได้สองตัวล่างแบบไหน เพื่อมาหาสองตัวล่าง งวดวันที่สิบหกตุลาครับมาดูว่าจะได้หกหนึ่งแบบไหน ก็จะเริ่มจากตรงนี้ครับให้ท่านจับแบบนี้นะครับ เอาแปดหกเอาเลขข้ามแบบนี้ แปดหกแล้วก็แปดเจ็ดข้ามมาแปดเจ็ดครับ แล้วก็เอาหกตรงนี้มาคู่กับเลขสี่ก็คือหกสี่ เอาเลขหกตัวนี่บวกกันให้ได้สามตัวครับ จะได้สี่ ได้ห้าได้ศูนย์ ได้เก้า ได้ห้าได้เลขสี่เอาเลขสี่มาตั้งตรงนี้ครับ สี่นับเพิ่มไปสองแต้มครับก็จะเป็นหก หกนับเพิ่มมาหนึ่งจะเป็นเจ็ด เจ็ดนับเพิ่มไปสามจะเป็นศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มมาหนึ่งแต้มครับก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มไปสองจะเป็นสาม แล้วบวกกันเป็นคู่ๆลงมาครับ สี่หกได้ศูนย์ เจ็ดศูนย์ได้เจ็ด หนึ่งสามได้สี่ แล้วเอาเลขศูนย์เจ็ดสี่บวกกันลงมาครับศูนย์เจ็ดได้เจ็ด เจ็ดสี่ได้สิบเอ็ด แล้วก็เอาเจ็ดบวกหนึ่งตรงนี้ครับจะได้เลขแปด ผมจะให้ท่านดูสูตรนี้มันก็คล้ายๆกับสูตรเอ่อถุงเท้านะครับ สูตรถุงเท้ารองเท้า แต่ว่า ผมจะใช้ตัวนี้เป็นหลักหน่วยครับ และเอาเลขข้างบนนี่ครับเลขสี่ตัวข้างบนจับคู่กับเลขหนึ่งตัวเดียว ท่านดูครับ เริ่มจากสี่หนึ่ง หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่ง เป็นการบังเอิญนะครับ เนี่ยครับเลขออกสิบหกตุลาครับ สองตัวล่างเนี่ยครับมาหกหนึ่งแล้วเลขตรงกลางตัวนี้ท่านสังเกตดีๆนะเดี๋ยวท่านรอชมสูตรต่อไปงวดต่อไป ท่านจะรู้ว่า เลขตรงกลางตัวเดียวเนี่ย เขามาหลักหน่วยล่างตลอด นี่ครับหกหนึ่ง ความจริงตรงนี้ก็มีหกหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เข้าไปชุดนี้ครับ ก็คือหกหนึ่ง สามตัวบนออกหกเก้าหก สองตัวล่างออกหกหนึ่งนี่ครับ เขาเข้าไปที่หกหนึ่ง คือถ้าเราคำนวณไปมาไปมาเนี่ยก็จะค้นพบสูตร อีกสูตรหนึ่ง ต่อไปครับผมจะเริ่มจาก งวดเนี่ยครับที่ออกสิบหกตุลาเนี่ย หกหนึ่ง ผมก็จะมาเริ่มจากงวดนี้ก่อนแล้วก็จะไปย้อนงวดอีกอีกงวดหนึ่ง ก็คือหนึ่งตุลาผมจะเริ่มจากศูนย์ห้าเก้าก่อน เดี๋ยวมาย้อนงวดวันที่หนึ่งตุลาครับว่า เลขหน้าคือเลขอะไร ก็จะเป็นแปดเจ็ดหก เอาศูนย์เก้าก่อนครับ เราเริ่มจากศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์เจ็ด แล้วก็ตามด้วยเก้าหก เก้าศูนย์ได้เก้า ศูนย์เจ็ดได้เจ็ด เก้าหกก็ได้สิบห้าครับ ตรงนี้ได้หก ได้สอง ได้แปด เอาแปดมาตั้งตรงนี้ครับ แปดนับเพิ่มไปสองแต้มเขาจะเป็นศูนย์ ศูนย์แล้วหนึ่ง หนึ่งแล้วสี่ สี่แล้วห้า ห้าแล้วก็เลขเจ็ดครับ ทีนี้เราก็เอาเลขตรงนี้ครับบวกกันมาเป็นคู่ๆอีกทีหนึ่ง จะได้แปด ได้ห้า ได้สอง เอาแถวนี้ครับบวกกันลงมาอีกทีหนึ่งแปดบวกห้าได้สิบสาม ห้าบวกสองก็ได้เจ็ด สามเจ็ดก็ได้ศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูครับว่างวดถัดมาเลขออกอะไรตรงนี้ครับ ผมจะเน้นตัวกลางตรงนี้ตัวเดียวเป็นหลักหน่วยล่าง งวดวันที่หนึ่งใช่ไหม อันนี้งวดวันที่ออกวันที่สิบหกตุลา สิบหกทับ สิบทับ หกแปดออกหกเก้าหกหกหนึ่ง มาดูหนึ่งพฤศจิกาครับ สามตัวบนออกแปดเก้าแปดสองตัวล่างออกแปดเจ็ดครับแต่ผมจะจับให้ท่านดู นี่ครับแปด มาคู่กันเลขเจ็ด ศูนย์ คู่กันเลขเจ็ดงวดนี้เลขเขาชนกันครับมันก็เลยได้แค่สามคู่ ก็จะได้สามเจ็ด นี่ครับ ได้สามเจ็ด ก็เลขมันชนกันครับ ชนที่เลขแปด ก็จะได้แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วก็สามเจ็ด งวดนี้เลขออกสองตัวล่างก็คือแปดเจ็ดเนี่ยครับ ความจริงตรงนี้ก็มีแปดเจ็ดเหมือนกัน หนึ่งทับสิบเอ็ด ทับหกแปด ก็ เลขออกไปที่แปดเก้าแปด สองตัวล่างก็คือแปดเจ็ด นี่ครับ เข้าไปที่แปดเจ็ดตรงนี้หลักหน่วยก็คือเลขเจ็ด ผมบอกให้ท่านสังเกตเลขตัวกลางตัวนี้ตัวเดียว เขาจะมาหลักหน่วยล่างตลอดครับ เดี๋ยวมาดูงวด ที่ผ่านมาครับที่ออกสามเจ็ดก็คืองวดนี้ ที่ออกหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ดว่า ได้สามเจ็ดแบบไหนเดี๋ยวมาดูครับ ก็จะเริ่มจากงวดนี้ครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกาก็คือเลขหน้าก็คือสามสี่ห้า แล้วก็ ย้อนงวดครับก็คือ สิบหกตุลา ก็จะเป็นตัวนี้ครับศูนย์ห้าเก้า เอาสามห้าครับตั้ง สามห้าแล้วก็สาม สามห้าอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ห้าเก้า ทีนี้ก็บวกเป็นคู่ๆครับ จะได้แปด ได้แปด แล้วก็ได้สี่ ได้หก ได้สอง แล้วก็ได้เลขแปดครับ ก็เหมือนเดิมครับเอาแปดมาตั้งเหมือนเดิม แปด แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าแล้วก็เจ็ดก็ถ้าได้เลขแปดก็จะได้ชุดเดิมครับนี่ครับ จะได้ชุดเดิมก็ได้สามเจ็ดงวดนี้ได้แปดเจ็ดงวดนี้ก็ได้สามเจ็ดอีก ก็จะได้แบบเดิมนะครับถ้าลงท้ายด้วยเลขแปด ตรงนี้ก็ได้แปด ได้ห้า ได้สอง ก็แปดห้าก็ได้สิบสาม ห้าสองก็ได้เจ็ดสามเจ็ดก็ได้ศูนย์ เนี่ยครับสูตร บางทีเราหาสองตัวล่าง คำนวณแล้วก็ไม่มาแต่บางทีเราไปหาอีกสูตรหนึ่ง ก็มาเจอเนี่ยครับ เจ็ด แล้วงวดที่ผ่านมาเขาออกสามเจ็ดนี่ครับ จับคู่ก็จะได้แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ด ได้แปดเจ็ดได้ศูนย์เจ็ดแล้วก็ สามเจ็ด ก็งวดนี้ก็แปดเหมือนกันแต่ว่าออกแปดเจ็ด งวดนี้ได้สามเจ็ด เพราะว่างวดที่ผ่านมา สิบหกพฤศจิกาออกหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ด สิบหกทับ สิบเอ็ด ทับหกแปด เลขออกหนึ่งสี่ห้า สองตัวล่างออกสามเจ็ดนี่ครับ เขาเข้าไปที่สามเจ็ด ท่านดูสูตรนี้ท่านลองไปคำนวณดูได้ครับผมว่าเอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ ไม่แน่เหมือนกันครับเดี๋ยวมาดูงวดใหม่ครับ ว่าจะได้เลขอะไร หลักๆถ้ามันไม่ชนกันนะครับ ถ้ามันเลขมันไม่ไม่ไม่เบิ้ลนี่ก็จะได้สามคู่แต่ถ้าไม่มีเลขเบิ้ลนี่ก็จะได้สี่คู่ ก็จะเริ่มจากสี่ห้าแปดนี่ครับเลขข้างหน้า สี่ห้าแปดแล้วก็ไปดู งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาครับ สามตัวข้างหน้าได้สามสี่ห้า สี่แปดครับ สี่สี่ แล้วก็แปดห้า มาดูเขาว่าจะได้เลขอะไร งวดนี้ ก็จะได้สอง ได้แปด ได้สาม ได้ศูนย์ ได้หนึ่ง ได้หนึ่งครับ เราก็จะเอาหนึ่งมาตั้ง หนึ่งนับเพิ่มไปสองก็จะเป็นสาม แล้วก็สี่ เจ็ด แปด แล้วก็ศูนย์ จะได้สี่ ได้หนึ่ง ได้แปด ตรงนี้จะได้ห้าครับแล้วก็เก้า แล้วก็ สี่ นี่ครับ ผมจะขีดแบบนี้ เพราะว่าเลขข้างบนนี่ เป็นหลักสิบครับแต่ว่าเลขตัวกลางเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย นี่ครับเป็นตัวแปรตัวเดียวเลยเลขตัวเนี้ย สวยเลยครับเลขเก้างวดนี้ เลขเก้านี่สวยเลยงวดนี้ หลังจากเจ็ดออกติดต่อกันมาสองงวด แปดเจ็ดสามเจ็ดเดี๋ยวมาดูครับ ก็จะได้หนึ่งเก้าผมว่าสวยนะหนึ่งเก้านี่ สามเก้าเอาแล้วครับสามเก้าหรือว่างวดนี้เขาจะมา หรือว่างวดนี้จะมาครับ อันนี้ก็ ไม่มีใครรู้ได้นะครับ มาแล้วครับสามเก้า สี่เก้า แล้วก็ห้าเก้าเลขเก้าเลยครับ งวดนี้เลขเก้าเป็นเลขมงคลด้วย เลขมงคลครับเลขเก้า เขาจะไม่ออกตรงๆหรอกครับถ้าเขามาเขาจะออกตัวกลับแบบนี้แหละ หรือไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นก็ลงอย่างนี้ ท่านอย่าลืมนะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ ไม่แน่แล้วครับงวดนี้ อะไรก็เป็นไปได้ครับ งวดประจำวันที่สิบเอ่อจำวันที่หนึ่ง หนึ่งทับสิบสองเนาะ ทับหกแปดอ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ สำหรับสูตรสูตรนี้ เป็นการหาเจอสูตรโดยบังเอิญครับ แล้วหลักๆเลขสามตัวแถวเนี่ยครับแถวตรงเนี้ย เราเอาเฉพาะตัวกลางนี่ครับเข้ามาแนวนี้ตลอดเลยท่านดูสังเกตดูตัวเลขครับ ถ้าเข้ามาแนวนี้ เออถ้ามันสลับกันก็ยังพอว่าอยู่แต่ทีนี้เข้ามาเลขตัวเดียวโดดๆตรงกลางนี่ครับ ถ้าเขาสลับกันสามตัวนี่ มันก็ยังพอนี้อยู่แต่ทีนี้เลขเข้ามาตัวเดียวเลยครับ อยู่ตรงกลางตัวเดียวโดดๆอย่างเงี้ย สามงวดติดมาดูงวดนี้ครับ สำหรับงวดที่หนึ่งเดือนสิบสองครับปีหกแปด ก็เลขเก้าถือว่าเป็นเลขมงคลด้วยครับเลขสวยด้วย ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับสำหรับเลขท้ายสองตัวครับ หาอีกสูตรก็มาได้อีกสูตรหนึ่งครับ เอาไปเป็นแนวทางครับในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวาคมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ เป็นอีกสูตรหนึ่งครับ ที่จับตามอง สำหรับสูตรสูตรนี้ขอบคุณครับ